จริงเปล่าบ้านใหญ่และสวยขนาดนี้ข้างในยังแต่งจัดเต็มให้อีกแน่ แค่ลานจอดรถก็กว้างเวอร์ถึง ห้าจุดสองห้า เมตร จอดรถได้สองคันเฉลียงหน้าบ้านเปิดโล่งเอาไว้จิบกาแฟยามเช้า
อืม
บ้านหลังนี้ตกแต่งภายในด้วยสไตล์มินิมอลมูจิ
เอ้า
มาพร้อมกับ double volume สูงถึง หก เมตร ทำให้บ้านโปร่งโล่งสบาย ถ่ายเทอากาศสะดวก จะพักผ่อนก็สบายหรือถ่ายรูปเก๋ๆโพสต์ลงโซเชียลก็ยังได้บริเวณโต๊ะทานอาหารก็กว้างมาก
ได้
จะวางโต๊ะ
ห้า
สิบถึงสิบสอง ที่นั่งก็ยังพื้นที่เหลือๆโครงการนี้อยู่ตำบลสันปูเลย
เหลือ
ถนนวงแหวนรอบสามใกล้เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ เข้าเมืองสะดวกสบายและสิ่งอำนวยความสะดวกรอบด้าน ครัว built-in ตกแต่งสไตล์มูจิ และที่เด็ดกว่านั้นคือได้ตามที่เห็นเลย สวยมากจุดหนึ่งของครัวก็จัดเต็ม
อีก
มีครบทุกฟังก์ชันเลย ไม่ต้องซื้อมาติดแล้ว ทางเข้าจากโรงรถก็มีตู้เก็บรองเท้าไว้ให้ใหญ่เวอร์ ดูสิจะใส่ได้ครบไหม
ดู
ว้าว ห้องน้ำด้านล่างยังดูดีขนาดนี้แล้วข้างบนจะสวยขนาดไหนเนี่ย บ้านหลังนี้สี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำสำหรับครอบครัวเล็กห้องนี้จะเอาไว้เป็นห้องทำงานห้องออกกำลังกายหรือห้องอ่านหนังสือก็ยังได้ ใครที่มีครอบครัวใหญ่ก็สามารถทำห้องนี้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้ เพราะว่าที่นี่เขาออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆ ทางขึ้นบันไดเป็นประตูสไลด์สองด้านและมีห้องเก็บของใต้บันได เลื่อนไปอีกทางขึ้นบันไดไปดูข้างบนกัน ห้องนอนห้องแรกขนาดกำลังพอดี จะทำเป็นห้องนอนลูกคนเล็กลูกชายหรือลูกสาวก็น่ารัก ถูกใจเด็กๆยันวัยรุ่นแน่นอนเพราะมีห้องน้ำในตัวให้ด้วย ห้องนอนของบ้านหลังเนี้ยขนาดใส่เฟอร์นิเจอร์ built-in ไปแล้วนะก็ยังกว้างขวาง ห้องนี้ไม่ใช่ master bedroom นะ แต่ก็ยังใส่เตียงหกฟุตได้ มีห้องน้ำในตัวที่ฟรุ้งฟริ้งไม่แพ้ห้องอื่นๆเลย และกั้นโซนเปียกแห้งด้วยกระจก temper และไปดูห้อง master bedroom กัน เป็นห้องที่กว้างขวางและสมฐานเจ้าของบ้านสุดๆ มีตู้เสื้อผ้า built-in แบบตัว L ที่ช่องเก็บของเยอะมากตาชเลยคือช่องเก็บและโชว์กระเป๋าแบรนด์เนม เลิศเลิศเลิศมาก ห้องน้ำทุกห้องของบ้านหลังนี้ก็ยังมีปลั๊กไฟไว้ให้ พิเศษกว่าใครห้อง master bedroom มีอ่างแช่ตัวและ rain shower เป็นห้องนอนที่กว้างมาก จะวางเตียง เจ็ด ฟุต แปด ฟุตก็ยังพื้นที่เหลือๆ ระเบียงของห้องนี้ก็กั้นราวด้วยกระจก temper สวยหรูสุดๆ บ้านใหญ่จัดเต็มขนาดนี้ ทุกคนอยากอยู่กับใครบ้าง คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะ